มันก็ขายย่อยพ่อง ถ้าเปิ้นมาซื้อ เฮาบ่ขายก็บ่ดีเนาะ
ครับ
เปิ้นขายแก้วละ 20 ครับ
แก้วละ 20 คนเหลี่ยม ก็เป๋นกิโลแล้วครับ กิโลนะ
กิโลผมส่งกิโล 200 แต่ถ้าขายตังนอกผมก็บ่ฮู้เหมือนกั๋น
อ๋อ ส่งกิโล 200 ขายแก้ว 20 บาทนะ ครับ
มุ้งครับ มุ้งกุ้ง มุ้งป๋าครับ
กุ้งมุ้งป๋า
มุ้งดักกุ้งดักป๋า ครับ อาหารป๋านะครับ
อาหารป๋านะครับ
ครับ ถ้ามีอาหารกุ้งก็แจ้อาหารกุ้งก็ได้
ครับ
มาผมจะใส่ในสระ
ครับ
ครับ แล้วก็มันมีตี้กว้านตี้หน้าห้างนะนั่นนะ
ครับ
50 กว่าอันครับ มันก็ประมาณ 3 โล
3 โล เปิ้นซื้อขายกั๋นจะใดนะครับ
ขายส่งโลละ 200 ครับ
ครับ มีป้อก๊ามาฮับนะ
ครับ
ครับ
ใส่ช่วงเย็น
ครับ
เก็บต๋อนเจ๊าครับ
เก็บต๋อนเจ๊านะครับ